กำลังเอางัวขึ้นครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับยังอยู่ที่แยกการช่างครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศการขึ้นงัวครับพี่น้องมื้อนี้การซื้อการขายคึกคักนะครับพี่น้องขายได้ทุกรุ่นทุกรอยนะครับโดยเฉพาะงัวเนื้อนะครับไซส์ที่ไซส์ใหญ่นะครับมื้อนี้เพิ่นเอาไซส์ใหญ่นะครับราคาสองหมื่นขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะ
ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ
ขายดีนะครับมื้อนี้งัวราคาสูงสุดถึง
หอยท่านสองเจ็ดตัวนี้
อ่า หกหมื่น นะครับก็สามารถขายได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นจังไดแน่นะครับผมสิพาพี่พาน้องนะครับเลาะชมบรรยากาศนะครับแล้ว
ขายเพิ่นจักบาทครับหอยท่าน
แล้วก็นะครับต่อจากนี้นะครับเราก็จะไปต่องานประกวดงัวนะครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นการประกวด
หมื่นสองพันเจ็ดร้อย หมื่นสองพันเจ็ดร้อยครับพี่น้องครับขึ้น นี่
ชิงถ้วยพระราชทานครับพี่น้องครับ
ขายยากเพิ่นว่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปย่างเลาะนำกันครับ
โอ้ยมื้อนี้ผู้ใดก็ขายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ขายดีขนาดเลยครับพี่น้องเมืองที่ละเป็นประกันมาเฮ็ดบัตรครับพี่น้องมื้อนี้แสดงว่าคึกคัก ขายดีนะครับคึกคักอีหลีครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศการซื้อการขาย นะครับเพิ่นมาเฮ็ดบัตรหลายครับพี่น้องครับ เฮ็ดบัตรเฮ็ดใบ ใบซื้อขายครับพี่น้องครับแสดงว่ามื้อนี้คนหลายครับมื้อนี้คนหลายก็ขายดีพร้อมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ราคางัวนะครับราคางัวสูงแห้งนะครับพี่น้องครับสูงขึ้นตัวละ สองสามพัน นี่แหละครับพี่น้องครับผมอยู่โซน อ่าขึ้นงัวแล้วครับพี่น้องครับโซนขึ้นงัวนะครับมื้อนี้ในห้างในห้อยมาหลายครับบรรยากาศการซื้อการขายงัวก็ ถือว่าคึกคักแห้งนะครับพี่น้องครับถือว่าคึกคักแห้ง มื้อนี้นะครับก็ อ่าอาจจะบ่ได้จุใจปานใดนะครับเกี่ยวกับการสอบถามราคานะครับเพราะว่าอ่าผมมีงานต่อนะครับเป็นช่วงสายๆนะครับงาน อยู่ที่ การประกวดงัวนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่สามนะครับ นะครับก็สิไปพ้อกันกับผมได้อยู่นะครับอยู่อยู่พุ่นแล้วครับพี่น้องครับนี่งัว เวียดนามเพิ่นซื้องัวคักนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งนะครับ งัวที่เพิ่นซื้อนะครับพี่น้องครับ แม่ใหญ่ๆจักบาทครับ สองหมื่นห้าพันห้านะครับพี่น้องครับนี่แม่นี่ใหญ่ๆนะครับเวียดนามเป็นคนซื้อครับพี่น้อง นี่เวียดนามเป็นคนซื้อสองหมื่นห้าพันห้านะครับแม่ใหญ่ๆนี่ครับรับเงินแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เวียดคือเก่าครับพี่น้องครับ มันเต็มมันเต็มมันเต็มนะครับ จ่ายเงินรับเงินรับเงินแล้วอ่ะ ผมมีหมองผูกนะครับมีเวียดนามเพิ่นซื้อนะครับพี่น้อง โค้งว่าแม่ใหญ่ๆนะครับบามันลูกผสมนะครับไปเอาเบิร์ดล่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บ่มีหม่องผูกนะครับซื้อหลายจนบ่มีหม่องผูกนะครับพี่น้องครับ อืม เดี๋ยวจะเบิ่งหา จักบาทได้ หมื่นเก้าพันนี่หมื่นเก้าพันพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปแล้วไปไปไป คันว่าอ้วนเวียดนามเอาเบิร์ดนะครับงัวแม่นะครับพี่น้องครับ เต็มเบิร์ดครับพี่น้องครับจุดฝากบัวนะครับพี่น้องครับจุดฝากงัว เหมือนในกวดเหลี่ยมเบิร์ดนะครับพี่น้องพี่น้องครับเวียดนามกวดเหลี่ยมงัวแม่เด้อครับ บ่เบิร์ดก็ให้มันโหนะครับพี่น้องครับเพิ่นซื้อหลายบัดนี้
เอาแน่เว้ยบักนี่บ่ย่าน บ่ย่านกล้วย
นี่แหละพี่น้อง เลาะมาทางพี่พี่น้อง เบิ่งที่ล่ะ งัวแม่งัวผู้นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆ เวียดซื้องัวใหญ่ไทยซื้องัวน้อยครับพี่น้องครับ อันนี้แม่นคำเพิ่นว่าอีหลี เต็มรถอันนี้ รถน้อยเต็มน้อยครับรถใหญ่เต็มใหญ่ครับพี่น้องครับ มาฮอดพี่
ก็ขายไปแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับทีมงานลงภาคใต้ด้วยครับเด้อ ทีมงานลงภาคใต้นะครับพี่น้องครับ ของ บังมั่นครับพี่น้องครับ บังมันนะครับทีมงาน ลงภาคใต้ สื่อบ่อันคือกันครับพี่น้องครับ
เนี่ยมาตาย
อ่าเดี๋ยวมาถ่ายได้มาถ่ายอ่ะ ต้องถ่ายเจ๊คนสวยนะ มาสวัสดีครับนะครับห่างหายบัดบัดโดนนะครับ
เนี่ยตัวผู้รุ่นเนี้ยให้ก็หามา
อ่าตัวผู้รุ่นนี้นะครับพี่น้องครับบางงานรับนะครับอ่า
รับไม่อั้นเลยครับ
รับไม่อั้นนะช่วงนี้นะ
ครับรับไม่อั้นครับ
รับไม่อั้นนะครับพี่น้องครับ
อามันฟาร์มนะครับ
อ่าอามันฟาร์มครับ อามันฟาร์ม นี่แหละครับพี่น้องรอยนี้ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ซื้อ สองพันกว่า
ครับ
ประมาณนี้เป็นตัวผู้ไทย
ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับหมื่นสองพันกว่านะครับเนี่ย
เออนุ่นสองพันห้า
อ่า
อันนี้อันนี้ประมาณสี่พัน
อันนี้ประมาณหมื่นสี่พันครับ นี่แหละสเปคงัวเพิ่นเด้อครับเด้อ
ข้างบน
สเปควัวครับพี่น้องครับของ อามันฟาร์ม นี่แหละพี่น้องมีเท่าไหร่เอาหมดนะครับพี่น้องครับสเปคไซส์รอยนี้ครับพี่น้องวันนี้เพิ่นมากก็ แฟนสาวเพิ่น เจ๊จอยคนสวยครับ ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับวัวลง สายใต้ครับพี่น้องครับสายใต้แล้วก็สื่อ บวาดบไหวคือกันครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นร้อยใหญ่ครับพี่น้องครับร้อยใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอยู่ห้องอีก อ่าฟาร์มหนึ่งนะครับที่เป็นสืบนะครับอยู่คนละคอก รอเอางัวขึ้นคือกันครับพี่น้องครับ เอาควายเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง เวียดนามซื้อแล้วพี่น้องว่าใหญ่ครับพี่น้องครับ ไม่บอกว่าจักบาท สวัสดีครับเวียดนาม ได้กี่ตัวครับวันนี้ซื้อกี่ตัว ซื้อสิบห้าตัววัวแพงขึ้นไหม วัวแพง
ขายแล้วขายแพง
โอ้วัวแพงนะครับพี่น้องครับเวียดนาม ไปไปไป โดดไปคือกบนี่ครับ
ไม่ได้แน่ แน่มึงเนี่ย
โดดไปคือกบ
ครับพี่น้องครับนี่แหละคือบรรยากาศการซื้อการขายนะครับของอ่าวันเสาร์นี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิได้เห็นว่างัวค่อนข้างที่จะขายดีครับพี่น้องครับทุกรุ่นทุกรอยนะครับโดยเฉพาะเป็นอ่างัวไซส์เนื้ออ้วนๆนะครับ สองหมื่น สามหมื่น นะครับมื้อนี้ก็สามารถขายได้ครับ มื้อนี้นะครับถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ขายดีนะครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องนะครับไปรอชมนะครับงานประกวดวัวครับพี่น้องของศรีสะเกษนะครับ